แล้วเรามาดูตรงนี้ดิ ตู้อย่างเงี้ยสิบบาทเล่นได้สองครั้งอันเนี้ย
ว้าว
มันเป็นตู้ลัคกี้อ่ะ เราเห็นทุกที่อ่ะที่เป็นตู้คุณยังจะเล่นอีกเหรอ
ไม่เล่นเดี๋ยวแล้วไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวแล้ว
เอ้า เวรกรรม ผมให้คุณแนะนำเครื่องเฉยๆ แล้วยังไงล่ะเนี่ยฮะ เลือกของขวัญก่อนอ่ะ คุณกดเลือกของขวัญ
อ่าแล้วกัน
นี่เห็นไหมเลือกของขวัญตัวไหน
ไม่มีไฟขึ้นอ่ะ
นี่ไง มีไฟขึ้นนี่ไง นี่นี่นี่ดู
อ๋อนี่นี่นี่
นี่ไงนี่ไงฮะคุณลองเลือกมาตัวนี้เนี่ยถ้าไฟขึ้นตัวนี้ นี่ไงทุกคน ไฟก็จะขึ้นนะอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันขนมันเยอะ
ตกลง ต้องดูเลย
ได้นี่ฮาเลยนะ
อืดขยับแล้วขยับไปนิดนึง
โอ้ขยับไปนิดนึงทุกคน
เฮ้ยอีกรอบนึง ไม่ต้องดูไม่ต้องดู ลบหนึ่งเท่าเดิม
เลื่อนลงมาละ <laughs> เฮ้ย คุณนี่คันทุกกันเลยนะ ทุกเหรียญเลยนะ
ผมมีดวง
คนเหนือดวง คุณเอาตัวไหน
ตัวเดิมนี่
นี่ตัวนี้มันยกอยู่ตั้งเยอะแล้วใช่ไหมถ้าสมมติว่าคนมาเล่นค้างไว้แล้วโดนยกอย่างนี้ ก็เล่นดีกว่า ดูทุกคน อ่ะกดดิ
อะไรเอ่ยคือคือไม่ยกเหรออะไรเอ่ย
อะไรอ่ะทำใหม่เล่นใหม่
อ่าปึ๊บ
<laughs> ลบหนึ่ง เลื่อนลงมา อ่ะ พอละพอละพอละ
เฮ้ยเหลือเหรียญนี่
เอาอีกอ่ะ
พอดี
แหมอุดหนุนจริงๆ
ตัวเดิม
ดูนะครับทุกคน
หลักการง่ายๆตัวนี้ไม่ต้องไปเลงมัน
ไม่ต้องแรง
อย่าอย่าไปเลง
ไม่ใช้เหลี่ยมมันคือลัคกี้
นี่
ตีอย่างเดียว
ต้อง ไป
แวว แวว
อะไร อะไรเอ่ยอีกแล้ว
อ่ะ
คือ
อะไรเอ่ยคือ
คือศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์
เอาตี สี่
อุ้ย สี่จะโอ้ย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 เอาแล้วไงเอาแล้วไงเหรียญสุดท้ายเอาแล้วไงหาเรื่องแล้ว <laughs> ไอ้พี่ชาบ เฮ้ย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  มึงไม่เอาในคนอื่นเอาไปแดกแน่ เนี่ยหาเรื่องใส่ตัวมึงเนี่ย
อะไรวะ
มึงหาเรื่องมึงแรกเลย นี่มันจะจบแล้วไม่จบทุกคนนี่ทุกคนแล้วไอ้พี่ชาร์ปนะมันก็ดันไปกดได้เบอร์สี่ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้มาเหรียญสุดท้ายรับรางวัล
นี่ แค่หนึ่ง
เออเนี่ยเหลือแค่หนึ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า
แล้วถ้าได้ลงนะ แม่งเอ้ย
<laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่องใส่ตัวใช่ไหม
อ่า
<laughs> หยอดยี่สิบกูว่าเดี๋ยวไม่ต้องหยอดหลายเหรียญเดี๋ยวพี่วาฬว่ามันต้องหยอดหลายเหรียญแน่ทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาตัวไหนตีวะไอตัวนี้มีดวงตัวนี้มีดวง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีดวงตัวเหนือดวงอ่ะ
เอาไป
มา โอ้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 
ลบหนึ่ง
อ้าว
เฮ้ยแต่มันไม่ลง
เฮ้ยมันไม่ลงว่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้มันลง
อ๋อก็ดีดิ
ลบสี่ ไปไปไป กลับที่เดิม
เหมือนมันจะมันเหมือนมันหลอกคุณให้เอาเงินให้เอาเงินมาให้อีกอะแล้วมันก็พาคุณฝันสลาย ไปละไปละไปละเอาเอาไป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 
ไป
ไปเถอะไปเถอะ
วันนี้ก็ครับผมขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ครับไปก่อนไปแล้ว ไปแล้ว